คุณจตุพรปิดตาหลวงตาขึมแรงนะครับนะปิดตาหลวงตาขึมนะครับหลวงตาขึม นะเอาพูดถึงหลวงตาขึมหน่อยนะครับนะหลวงตาขึมวัดผักขะอยู่ที่ศรีสะเกษฮะ หลวงตาขึมเนี่ยนับวันจะได้รับความสนใจจากลูกศิษย์ลูกหาและนักสะสมค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับหลวงตาขึม ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นผมว่าด้วยความพร้อมนะ ด้วยความพร้อมหลายๆอย่างของหลวงตานะครับ นะบุคลิกลักษณะส่วนตัว สามารถจะดึงดูดคณะศรัทธาเข้าไปหาท่านได้ ตรงนี้ถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ นั้นเนี่ยท่านจะมีโอกาสที่เป็นพระที่มีชื่อเสียง ที่มีความศรัทธาค่อนข้างได้และหลวงตาเนี่ยเวลาท่านเทศท่านพูดท่านมั่นใจนะฮะ ท่านมั่นใจอย่างผมถามท่านท่านมั่นใจว่าคนที่มีความทุกข์ ไม่ว่าจะทุกข์เรื่องอะไรนะครับมาหาท่านเนี่ย ท่านคลายทุกข์ให้ได้ทั้งหมดเลย ทุกอย่าง อันนี้เป็นความมั่นใจของหลวงตาขึมนะครับแล้วผมเชื่อว่าหลวงตาคลายทุกข์ให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาได้จริงๆนะครับ ได้จริงๆนะเพราะว่าท่านถ้าจะบอกว่า ท่านมีจิตวิทยาก็ว่าได้นะครับนะเรื่องแบบนี้นะครับนะบางทีคนเราเนี่ยนะครับ เรื่องจิตวิทยาเนี่ยสำคัญนะ ยิ่งสมัยปัจจุบันท่านจะเห็นนะครับหมอจิตเนี่ยหมอจิตสำคัญมากนะฮะ เป็นจิตวิทยาที่จะต้องนะจะต้องแนะนำนะฮะ เพราะบางคนเนี่ยหลายๆคนต้องการคนชี้นำต้องการคนชี้ทาง แล้วต้องการการตัดสินใจฮะ เพราะบางทีการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันตัดสินใจ ไม่ได้เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่า มันประกอบกับหลายอย่างที่จะตัดสินใจนะครับอย่างจะลงทุนอย่างเงี้ยจะเปิดร้านอย่างเงี้ย มันหลายอย่างที่จะมาประกอบในความมั่นใจถ้าไม่มั่นใจเนี่ยการลงทุนเราอาจจะนะเราอาจจะลงทุนไม่กล้ากล้ากลัวกลัว นะพอลงทุนไปก็ขาดทุนแต่ถ้าเราไปหาพระไปหาคนที่เราไว้วางใจเนี่ย ท่านบอกว่าโอ้นะดวงคุณอย่างนี้หรือดวงโยมอย่างเนี้ยไม่มีปัญหาหรอกนะลงทุนได้เต็มที่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะแล้วพอลงทุนไปจริงๆเนี่ยนะครับ ก็ประสบความสำเร็จตรงนี้ก็เป็นความมั่นใจอย่างหนึ่งคนเราขาดแบบนี้เยอะนะ ตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะคนเนี่ยขาดตรงเนี้ยเยอะขวัญกำลังใจท่านเห็นไหมที่เกจิเขามอบพระขุนแผนให้พระขุนแผนสมัยเมื่อก่อนก็ไม่ได้เรื่องของเสน่ห์เมตตาอะไรกันมากมายนะครับ แต่ว่าด้วยว่าหน้าทางเนี้ย มีคนในสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเขาไปหาพระ คือมีความพร้อมทุกอย่างนะครับแต่ขาดหน้าตาเท่านั้นเองฮะคือไม่มั่นใจในตัวเองว่าตัวเองเนี่ย หน้าตาจะดีถึงขนาดไปจีบผู้หญิงแล้วผู้หญิงจะชอบ แต่ตัวเองมีพร้อม นะคารมดีพูดจาดี นะทำงานเก่ง บางคนมีฐานะด้วยนะแต่ไม่กล้าจีบผู้หญิงอะ ไม่กล้าจีบเขาไม่กล้าพูดคุยกับเขาก็เลยไปปรึกษาพระ นะไปหาพระก็บอกว่าผมไม่มั่นใจเลยหลวงพ่อจะทำยังไงนะผมจะไปคุยกับเขานะหลวงพ่อบอกนะขาดความมั่นใจเอาพระไป เอาพระขุนแผนไปนะเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมเนี่ยสุดยอดไปคุยกับเขา นะเดินเข้าไปกล้าๆหน่อยคุยกับเขาพระช่วยอยู่แล้วปรากฏว่าพอกล้าคุยเนี่ยนะผู้หญิงเขาเห็นนะพอซื้อของให้คุยดีๆเขาก็ชอบนะบางทีมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตา นะเท่านั้นนะครับ ก็เลยมั่นใจว่าพระขุนแผนเนี่ยช่วยนี่คือการเติมเขาเรียกว่าเติมขวัญกำลังใจ นะคนไทยมีอย่างเนี้ยเยอะ มีเรื่องของขวัญกำลังใจที่ขาดไปเนี่ยนะครับ ไม่งั้นเราจะเห็นนะครับว่าสิ่งที่เจริญทุกวันนี้เนี่ย ที่หากินได้ง่ายๆคล่องๆเนี่ยส่วนใหญ่นะท่านไปดูเถอะ นะคนที่มีเงินมากๆเนี่ยหนึ่งนะ แล้วทำงานแบบสบายๆหมอดูฮะ คนเชื่อถือเยอะหมอดูคนดูฮวงจุ้ย ดูโหงวเฮ้งอะไรพวกเนี้ยนะเงินจะดีนะครับดูตัวเลขดูดวงเห็นไหมฮะคือถ้าคนเนี่ยในระดับที่เขาเป็นใหญ่เป็นโตบางทีเขาก็เชื่อเรื่องพวกนี้นะฮะ แล้วเขาก็พร้อมจะเสียเงินให้เยอะๆถ้าว่าประสบความสำเร็จจริง หรือว่านะดูแล้วนะไปได้จริงๆเนี่ยนะฮะอย่าง บางบริษัทเนี่ยนะครับ ตั้งผู้เชี่ยวชาญทางนี้เลยนะครับทางศาสตร์อย่างนี้เลย ไว้เป็นที่ปรึกษาประจำบริษัทนะฮะ เวลาจะทำงานอะไรจะเซ็นสัญญาจะเดินจะเหินจะ สร้างตึกใหม่เปิดตึกใหม่ทำพิธีนะนี่คือคนที่เขาตั้งไว้เป็นที่ปรึกษานะครับแล้วกินเงินเดือนสูงมากด้วย เห็นไหมฮะนะนี่คือขวัญกำลังใจแล้วหลายๆบริษัทก็ประสบความสำเร็จกับเรื่องพวกนี้ต่างประเทศเขาก็เชื่อนะครับท่านไปดูอย่างสิงคโปร์อะนะผมไปดูเนี่ยเขาเชื่อทุกอย่างเลยนะครับศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ย เขาเชื่อแล้วเขาศรัทธามากแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จก็เช่น นะเจ้าสัวของไทยเนี่ยหลายๆคนเชื่อศาสตร์พวกนี้ นะเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องศาสตร์อะไรต่างๆนะครับจะเอาไอ้นู่นไว้ตรงนี้ไอ้นี่ไว้ตรงนั้น นะไม่ใช่เฉพาะที่บริษัทนะภายในบ้านเองเนี่ย ก็ทำตามที่เขาทักบอกนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จ เนี่ยครับ นะผมพูดอย่างนี้เพราะว่า ผมกำลังพูดถึงหลวงตาขึม วัดบ้านผักขะอยู่ที่ศรีสะเกษเนี่ยหลวงตาขึมท่านมีพร้อม อย่างน้อยเนี่ยท่านมี ขวัญกำลังใจให้กับลูกศิษย์ลูกหา สิ่งที่ท่านเตรียมให้กับลูกศิษย์ลูกหาก็คือใจฮะ ท่านไม่มีอะไรที่จะเตรียมให้ลูกศิษย์ลูกหานอกจากใจและคำแนะนำที่ดี ใครมีปัญหาอะไรเนี่ยไปถามท่านให้ท่านแนะนำท่านแนะนำแล้วทำให้คนนั้นสบายใจ นี่คือสิ่งที่เติมเต็มทำให้ลูกศิษย์ลูกหาไปหาท่านเยอะ แล้วท่านเป็นคนที่ ไม่โมโหง่าย ไม่ฉุนเฉียว เวลาที่ใครเข้าไปเนี่ยคุยถูกท่านหัวเราะท่านยิ้มท่านอารมณ์ดี นี่คือสิ่งที่มีความโดดเด่นของหลวงตานะครับนะหลวงตาขึมตอนนี้หลวงตาขึมเนี่ยได้กำลังดำริในการสร้างพระใหญ่ แล้วก็สร้างแล้วด้วยนะครับ ก็กำลังหาทุนก็มีคนนะมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยไปขออนุญาตสร้างพระก็เอาทุนเนี่ย นะ ถวายท่านคนละเล็กคนละน้อยนะงาน ทำพระใหญ่ก็คืบหน้าไปพอสมควร แล้วเท่าที่เห็นนะครับวัตถุมงคลหลวงตาขึมไม่ได้สร้างจำนวนมากนัก แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยจำนวนไม่มาก นะก็เลยทำให้ อาจจะมีการขยับเรื่องราคามากขึ้นหน่อย นะครับอย่างราคาเนี่ยนะถ้าบอกว่าราคาขยับอย่างนี้เนี่ยผมว่าก็ยังพอไปได้เพราะว่าถ้าไปดูอย่างของบางรุ่นบางองค์เนี่ยออกมา300ก็นิ่งอยู่เผลอๆจะตกลงไปเหลือแค่200เหลือแค่150อย่างของหลวงตาก็ยังมีขยับขึ้นอยู่ตลอดนะฮะอย่าง300ก็ขึ้นไปนะ350 400ผมว่าตรงนี้ก็ยังพอไปได้อยู่นะยังพอไปได้อยู่หลวงตาก็มีหลายอย่าง ที่เป็นวัตถุมงคลที่ให้คนติดตามกันนะฮะอย่างที่บอกเนี่ยว่านะพระปิตา นะครับแล้วก็มีนี่ล่าสุดนะฮะเดี๋ยววันที่25นะถ้าไม่ผิดนะครับถ้าไม่ผิด25เนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงตาขึมฮะ ผมจะเดินทางไป นะถ่ายทอดสดให้ท่านได้รับชมที่นั่นนะครับวันคล้ายวันเกิดหลวงตาขึมแล้วเขาก็มี นะมีการสร้างเหรียญสรงน้ำนะก็เปิดให้สั่งจองอยู่ถ้าใครต้องการอยากจะสั่งจองเหรียญหลวงตาขึมก็สั่งจองได้ตามศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วไปหรือจะบูชาหลังจากที่เขาผ่านพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับในวันที่25เนี่ยเขาก็เสกด้วยนะก็ทำพิธีด้วยแล้วก็เสกด้วยนะครับหลวงตาขึมวัดผักขะอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับก็เป็นนะเกจิอีกองค์หนึ่งที่เรานำเรื่องราวมาคุยกันแบบต่อเนื่อง ทำไมถึงคุยแบบต่อเนื่องครับที่คุยแบบต่อเนื่องเนี่ยเพราะว่าท่านมีกระแสแบบต่อเนื่องนะครับ แบบต่อเนื่องบางองค์เราไม่ได้คุยแบบต่อเนื่องเพราะว่ากระแสไม่มีแบบต่อเนื่อง ก็คือว่าบางองค์ไม่มีนะหลังจากประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับมีวัตถุมงคลออกมาแล้วแล้วก็ไม่ได้มีวัตถุมงคลในการเคลื่อนไหวออกมาอีกเลยหรือว่าไม่มีกระแสที่จะมาพูดถึงเราก็ไม่ได้มาพูดถึงนะครับนะเอาที่มีกระแส ที่นะมีวัตถุมงคลออกมาเราก็จะนำมาพูดถึงในรายการแบบนี้ผมบอกแล้วว่า พระเกจิ ถึงจะมีชื่อเสียงขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้าสื่อออนไลน์ไม่ช่วยกันในการบอกกล่าว ผมว่าก็เงียบนะครับฉะนั้นเนี่ยสื่อออนไลน์จำเป็นนะครับนะเพื่อนพ้องน้องพี่ท่านเป็นสื่อกันหมดทุกคนนะเดี๋ยวนี้ท่านเป็นสื่อผมไม่ได้เป็นสื่อคนเดียวนะครับในออนไลน์เนี่ยท่านเป็นสื่อกันได้หมดทุกคนเลย นะยุคนี้ใครเป็นสื่อก็ได้คลิปเดียวสามารถจะทำให้ท่านดังได้ นะท่านเป็นสื่อได้ทุกคนเลยตอนนี้ไม่ใช่ว่าผมเป็นนะครับ ท่านไปดูเถอะทุกคนก็เป็นสื่อได้ท่านก็เป็นได้นะท่านก็นำเสนอตามมุมมองของท่านนะเกจิองค์ไหนท่านชอบท่านก็โพสต์ลงนะมันถ้าคลิปไหนหรือว่ารูปไหนภาพไหนถูกใจคนเยอะๆเขาก็จะแชร์ไปเมื่อเขาแชร์ไปนะก็เท่ากับท่านเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมประชาสัมพันธ์นะเกี่ยวกับเกจิองค์นั้นๆด้วยนะครับท่านมีส่วนนะฮะอันเนี้ยก็เหมือนรายการนี้แหละนะถ้าท่านช่วยกันแชร์ออกไปเท่ากับท่านมีส่วนนะมีส่วนช่วยเกจิในการประชาสัมพันธ์ด้วยเพราะว่าผมก็เอาเกจิมาพูดในรายการเนี่ย มากมายหลายรูปด้วยกันนะครับไม่ใช่ว่านะมาย้ำมาพูดเกจิองค์เดียวองค์เดียวกันตลอดนะผมก็หมุนเวียนเปลี่ยนนะมีเกจิมากมายหลายองค์ที่นำมาพูดคุยในรายการแบบนี้ครับ คุณอดิศรหลวงตาขึมคำหมากสร้างวัดครับผมใช่ครับนะคำหมากสร้างวัดผมไปตอนแรกไปหาท่าน นะผมงงนะโอ้โหทำไมคำหมากตากไว้เต็มไปหมดเลยนะตากไว้เต็มท่านแจกครับนะท่านแจกท่านทำทุกวันแล้วทำแจกฮะหลวงตาขึมนะมาคุยเรื่องพระจองกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมมีใบจองอยู่ในมืออยู่นะครับนะตอนนี้นะครับที่จองเนี่ย นะที่จองเนี่ยนะครับนะพอดีว่าคุณจะต๋องเหรอฮะจะต๋องสวัสดีครับนะคุณสอนเพชรนะสวัสดีครับอาจารย์หลวงปู่มหาศิลาน่าเก็บไหมครับอาจารย์เก็บได้ฮะ หลวงปู่มหาศิลานะเป็นพระเกจิที่ถ้าบอกว่ามีกระแสอยู่ในขณะนี้ก็มีนะครับนะหลวงปู่มหาศิลาเก็บได้ครับนะก็ลองดูว่าจะเก็บรุ่นไหนอย่างไรนะครับนะตอนนี้นะเปิดจองนะครับเหรียญเสมาหลวงปู่นินวรลาโภนะผมไม่รู้ว่าเขาเปิดจองเป็นทางการหรือยังนะครับแต่เขาเปิดตัวออกมาแล้วนะครับรุ่นพรมพันล้านรุ่นนี้เนี่ยเขาบอกอย่างนี้นะครับได้ข่าวมาว่าเปิดจองแค่7วันนะ7วันรับของฮะ นะรุ่นนี้เขาทำเสร็จหมดแล้วฮะเพียงแต่ว่านะเปิดจองนะเปิดจองแล้วก็ปิดแล้วก็นะเสกรับของฮะ นะสำหรับนะหลวงปู่นินวรลาโภพรมพันล้านนะครับนะพรมพันล้านท่านสนใจก็สั่งจองได้นะครับหลวงปู่นินเนี่ย นะเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสศรัทธาเยอะเหมือนกันนะครับอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ชลบุรี นะรุ่นนี้ท่านก็ลองดูแล้วครับว่าท่านชอบไหมนะแล้วก็หนุมานมหาปราบไพรีรุ่นนี้กระแสมาดีนะกระแสมาดีทีเดียวนะเป็นเครื่องรางของขลังหนุมานนะครับหนุมานนะก่อนหน้านั้นเราจะเห็นเหรียญออกมาเยอะนะครับของหลวงปู่บุญมาสายเหนียวประจีนเนี่ยจะเห็นว่าเหรียญออกมาเยอะนะบางเหรียญก็โดนบางเหรียญก็ไม่ค่อยโดนนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ย นะรุ่นนี้นะเป็นแบบเครื่องรางของขลังหนุมาน นะเขาปล่อยมวลสารออกมานะครับชนวนมวลสารอะไรต่างๆสุดยอดทั้งนั้นเลยแล้วกระแสก็สั่งจองก็ไหลลื่นดีนะครับนะ หนุมานมหาปราบไพลีหลวงปู่บุญมานะครับเขาก็ส่งตัวอย่างมาให้ผมนะมาโชว์ในรายการเหมือนกันนะครับนะเป็นเนื้อมหาชนวนนะมหาชนวนก็เป็นเนื้อแบบโบราณนะฮะมหาชนวนแบบโบราณนะครับนะ คือเนื้อแบบนี้เนี่ย บางคนชอบบางคนไม่ชอบนะบางคนบอกว่าดูแล้ว มันโบราณมันไม่สวยนะแต่ถ้าคนที่มองแบบผมมองเนี่ยผมว่านะแบบโบราณเนื้อโบราณมันขลังแล้วมันก็สวยตามที่เราคิดนะครับนะวัตถุมงคลเนี่ยถ้าสวย นะถ้าสวยมากๆเนี่ยเป็นงานแบบงานคล้ายๆงานจิวเวลรี่หรืองานแบบนะงานสวยๆเนี่ย การยืนระยะของงานเนี่ยจะสั้น นะจะขายดีในช่วงแรกๆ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 อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ระยะจะสั้น ไม่ยืนระยะเป็น3 ปี 4 ปี 6 ปี 10 ปีอะไรแบบนั้นนะครับถ้าจะยืนระยะเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวัตถุมงคลแนวออกแนวโบราณเพราะว่าพอนานๆไปคนจะกลับมาเล่นแล้วราคาเขาจะมีมากขึ้นนะถ้าเป็นแนวโบราณมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะแต่ว่า ถ้าในยุคปัจจุบันเนี่ยแนวโบราณนะครับก็ยังเข้าไปนั่งในใจของผู้คนส่วนใหญ่ยังไม่ได้นะครับนะเพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่ในปัจจุบันนักสะสมเนี่ยอายุ นะเริ่มน้อยลงนะฮะเริ่มน้อยลงเวลาเขาชอบงานเขาก็ชอบงานสวยๆแล้วต่างประเทศเองก็ยังซึมซับงานสวยอยู่ฮะ นะต่างประเทศเขายังไม่ได้ปลื้มงานแบบโบราณนะครับเขาชอบงานสวยมากกว่า นั้นเนี่ยจะซื้อขายกับชาวต่างประเทศก็ต้องเน้นงานสวยงาม นะแต่ว่าเรื่องของงานโบราณเนี่ยถ้าในคนไทยแล้วนะครับนักเล่นรุ่นเก่าเขาชอบงานโบราณแบบนี้นะฮะเนื้อแบบนี้แต่ผมว่า คนรุ่นใหม่ก็ขยับมาเล่นแนวโบราณแบบนี้นะครับนะนี่ฮะ แล้วด้านล่างเขาก็มีฝังตะกรุดนะอุดมวลสารนะครับนะอย่างรุ่นนี้นะมหาป่าไพลีหลวงปู่บุญมาสายเหนียวแห่งปาจีนสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับปราจีนบุรี นะวัตถุมงคลเลดนะครับเลดรุ่น นะรวยชนะจนนะครับรวยชนะจน นะก็ นะเป็นวัตถุมงคล ของหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธนะครับจังหวัดระยองนะฮะเขาก็เปิดจองอยู่นะครับนะรวยชนะจนวัดสร้างเองนะครับนะท่านที่ชอบก็ลองไปจองดูนะครับสำหรับรุ่นรวยชนะจนนะครับของหลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวยมีวัตถุมงคลออกมาเยอะนะออกมาเยอะหลายรุ่นแล้วก็ได้รับความนิยมนะครับ